ชาวพุทธเชื่อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อ ในการศึกษาปฏิบัติ ไม่ประมาท ในการดำรงชีวิตของเรา ถ้าทำอย่างนี้ได้เราก็จะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงได้นะ ถ้าหวังพึ่งปาฏิหาริย์หวังพึ่งคนอื่นให้มาช่วยเรา ต้องรู้นะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ครูบาอาจารย์ รุ่นเก่านะท่านเด็ดเดี่ยว ท่านเคยสอนนะพ่อเคยได้ยิน หลวงพ่อพุธนะ ท่านเคยสอน ว่าเนี่ยคนชอบไปไหว้ ศาลปู่ตาไหว้พระภูมิเจ้าที่ ไปไหว้เทวรูปอะไรพวกนี้ ถึงเวลาก็ไปไหว้ถึงเวลาก็เอาของไปเซ่นไปบวงสรวงอะไรเงี้ย ต้องสร้างศาลให้อยู่ โอ้โธ่บ้านตัวเองต้องให้เราสร้างให้เลย อาหารก็ต้องให้เราเอาไปให้อะไรเงี้ยมาช่วยอะไรเรา นี่ท่านพูดขนาดนั้นเลยนะ ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนเนี่ยดุมากเลยเด็ดขาดมากเลย แต่ยุคนี้ มิจฉาทิฏฐิมันมีกำลังกล้า พูดตรงไปตรงมาก็พูดไม่ได้ คนส่วนน้อยออกนะที่จะเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจไม่ได้หรอกนี่เป็นเรื่องปกติ เพราะศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาของสติของปัญญา เป็นศาสนาของคนที่พึ่งตัวเอง ของคนที่เข้มแข็ง ไม่ใช่ศาสนาร้องขอ ให้เขา ร้องขอนะให้เขาช่วยโน้นช่วยนี้ไปเรื่อย ไร้สาระ ต่อไปนี้เราเรียนธรรมะแล้วนะ รู้วิธีปฏิบัติหลวงพ่อสอนมาเยอะแล้วล่ะลองไปฟังดู ขั้นแรกรักษาศีลห้าไว้ให้ได้ ทุกวันทำในรูปแบบ ต้องทำ ถ้าไม่ทำจิตจะไม่มีกำลัง อาจจะสงบ ไม่ทำในรูปแบบนะพอมานั่งปุ๊บเลยเคลิ้มเคลิ้มไปเลย สงบแบบโมหะนะใช้ไม่ได้หรอก ต้องทำให้สม่ำเสมอนะจิตถึงจะมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมา พอจิตเรามีกำลังตั้งมั่นแล้วเนี่ยต้องรู้วิธีเดินปัญญา วิธีเดินปัญญาก็คือมีสติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรม ที่มีอยู่เป็นอยู่ แต่ระลึกรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่น แล้วถ้าจิตเกิดยินดียินร้ายขึ้นมาให้รู้ทันจิตก็จะเป็นกลาง คราวนี้เราก็จะมีสติรู้กายรู้ใจ ตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ตามความเป็นจริงคือเห็นไตรลักษณ์ เห็นไม่ใช่คิดเรื่องไตรลักษณ์